นี่พี่สาวใหญ่อยู่นี่
คนที่แก่กว่าตอนเนี้ย
ว่า
บ้านอยู่ที่ไหน
ปากกระบอกแต่เดี๋ยวของปู่ก้องหมดตั้งนานแล้ว
ฮะ
รู้ป่ะ
ผมว่ายกผมนึกว่า ที่ไหนได้มันไม่อร่อยมันจืด วันนี้วันรวมญาติทิพย์ท่าไม้ครับ
เขาซื้อใบมะกรูดมาให้
ไปตามเลย
ใบมะกรูดอยู่ไหนล่ะ
นี่อยู่นี่
นะครับรวมญาติครับรวมญาติทิพย์ท่าไม้ครับวันนี้ วันที่ห้าธันวาครับ
มึง มึงมึงนี่คือชั้นหน้าดูได้ตา
รวมญาติวันนี้วันรวมญาติ รวมญาติทิพย์ท่าไม้ เนี่ย มีแต่ลูกหลานครับเนี่ย นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาทิ้งไว้สด
ไล่สดอะไรโหรวมญาตินี่ก็ถ่ายไว้ด้วยฮะเนี่ยเนี่ย ยามลูกสาวมาเนี่ย ใช่ป่ะโอ้ยสวัสดี
ถุงนั้นปลาข้างเหลือง
นี่ครับพี่สาวใหญ่ครับทิพย์ท่าไม้
เฮ้ยนี่พี่สาวใหญ่อยู่นี่
คนที่แก่กว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
ตายว่าเสีย
บอกแล้วเขาต้องทำให้มันเคี้ยว
ได้ยัง
น้ำกันเล็กน้ำกันเล็ก
หนึ่งสอง นี่ขนาดหางอย่างเดียวนะเนี่ยหางใช่ไหมมันชอบใจกันที่เนี่ย
โลตั้งแปดสิบน่ะ
ข้าวจะจุนิมิต
นิมิตอะไรทิพย์อะไร
คือข้าวไง
พูดดีๆทิพย์อะไร
ที่ท่าไม้
อ่าแล้วเราชื่ออะไร
เด็กหญิงที่ท่าไม้ชัยชนีที่ท่าไม้
บ้านอยู่ไหน
อย่าลืมไปบอกพ่อนะว่า
บ้านอยู่ที่ไหน
บอกปากกระบอกแต่เดี๋ยวของปู่ก้องหมดตั้งนานแล้ว
ฮะ
รู้เปล่า
เดี๋ยววังประกงใช่ป่ะ อ่าสวัสดียัง
อ่าคือ
สวัสดีสวยเลย
อ่ะมึงขึ้นไปเอาพารามาสองเม็ดป่ะ พี่ป๋อง พี่ป๋อง ไปวิ่งขึ้นไปเอาให้สองเม็ดไปลูกไปกับข้าวเหลือเฟือไม่ต้องกลัวหมดลูก
ไหนมันกินบ่อย
มาถ่ายแล้วก็วิจารณ์คนแก่ว่า
มาถ่ายอ่ะแล้วชมเขาหน่อย น้องเต็มแล้วซึ้งอ่ะซึ้งไปได้แล้วสมอันหนึ่ง
กินข้าวเด็กกินข้าวอยู่ครับ
ไม่เดี๋ยวหมกสุกจะให้
เรื่องให้มันกินนี่มีก่อนเอาอะไรคะเขียงซอยหอมเขียงซอยกันยาเขาจะทำยำอะไรเนาะ
ไปหยิบเขียงมาตรงข้างหลังอ่ะเขียงมาไม่เคย
นี่ครับกับข้าววันลมญาติครับกับข้าวเยอะครับ วันลมญาติทิพท่าไม้ครับอืม ครับหมอหมกทะเล ครับวันลมญาติครับวันลมญาติวันนี้วันลมญาติทิพท่าไม้ กับข้าวเพียบครับ
นี่ก็หล่อตายหาอะไรลิง
บอกเลยนะรู้ไหมสอนแฟนเลยนะ
ว่าชอบอะไรแอบกันบอกแอบแอบอย่าลงในเฟซ
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเลิกอีกนะ
พี่ไม่กินหรอกพี่ถ่ายอย่างเดียว
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้เฮียหาว
ลงด้วยนะต้องลงด้วยนะ
อ่ะ
เฮ้ยมึงไปดูมึงไปดูในช่องเขาได้
ถ่ายไว้ให้
ช่อง YouTube เข้าไปกด subscribe หรือยัง
อ๋อ Tingtour Muaythai พิมพ์ไปเลยช่อง YouTube อยากติดตามข่าวอะไรยังไงแบบไหน
เกี่ยวกับทั้งค่าย
ไลฟ์สดทั้งวันอ่ะ
เกี่ยวกับมวยทั้งค่ายอะนะ
แต่ถ้าเรื่องส่วนถ้าเรื่องส่วนตัวกูกูไม่ให้มันลงนะ
หาคู่เปรียบไว้หน่อย
เกี่ยวเกี่ยวกับมวยทั้งค่ายหรือไปเที่ยวไหน
เมื่อกี้มึงติดต่อผิดคนด้วยแหม่มมึงดันหามาบอกกูบอยทิ้งก็จบไปแล้ว
อะไร
ไม่รู้นะเนี่ย
เรื่องอะไร
แหม่มเขาปืนนะนักเรียน
แกแหละบอกจืดเอาแยะถ่ายรูปแยะ หัวแกแหละบอกจืด
บอกเกณฑ์ก็พกขวดน้ำปลาไปเลย
เออ
แม่ง
เขาบอกมันขาดอะไรไม่รู้
อ๋อมีหน้ายกกลับมามันจืด <laughs> ผมว่ายกผมนึกว่าไม่ผมนึก ผมนึกว่ายกกลับมาไม่ให้ผมกินไงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ที่ไหนได้มันไม่อร่อยมันจืด
ออกแล้วแม่อร่อย
นี่พกเบียร์อย่างเดียวเลยแกเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ฮะฮะ
พกผักมา
อ๋อไม่เอาพกเบียร์อย่างเดียว
ผักมันถูก
อะไรนะลุงเฮ้ยไม่ใช่แม่เห็นหน้าลุงเดินมาเอาอะไรนะลุง
เออเออ โอ้ยลูกสาวใครน่ารักจังเลย ลูกสาวใครคะ
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่น้องก่อนแล้วก็ญาติมาหลาน
มันไม่อยู่นี่
พี่น้องก่อน
มันหลับ
น้องอ่ะ
เดี๋ยวก็หลานอีกน้องอยู่นี่ไงให้แบบเดี๋ยวเราก็หลานอีกรอบ
ตากล้องผมหายไปไหนอ่ะ
มอสอยู่ไหนอ่ะ
มอส มอสจับ
มาลูกหลานมา น้องมอส
เขาผ้าออกสิเออ
มาเป็นโจรเลย
มาครอบครัวสมบูรณ์
มามามาถ่ายรูปรวมกันเอาไว้มา
ภาพหมูนะไม่ภาพหมู
เฮ้ยเหมือนกันแทบทุกคนเลยนะเจ้าเนื้อกันหมด ครอบครัวสมบูรณ์
มามาตูมา
ไอ้รถมา
ลงมา
ไอ้ตามา ไอ้ไอ้ไอ้มาร์คไปไหนอ่ะ ไอ้มาร์คอ่ะ
ใครนั่งนั่งมายืน
ขึ้นนะเดี๋ยวสูง ป๋องเลยป๋องไม่เห็นว่ะ
พี่เม้งไปเดี๋ยวผมถ่ายให้
กินยา
มองกล้องค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
กล้องนะคะ
หนึ่งสอง
ชุดนี้ถอยก่อน
สาม
มาอีเม้งเข้ามา
เข้ามาอยู่ไหมเข้ามา
อีกรูปนะจ๊ะ
อ่ามือมืออาชีพมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ่ากล้องนี้ค่ะหนึ่งสองอ่าอีกทีค่ะหนึ่งสอง เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ค่ะ
ไอ้แย่บอกกูขับรถมาร้อยกว่ากิโลเพื่อสิ่งนี้
นนท์ นนท์อย่าเพิ่งไปมากไปนะ
เอาตากล้อง
เอ้าทำไมป้าน้องตลบอยู่งั้นล่ะ
ไม่อันนี้เขาถ่ายเฉพาะครอบครัวหมู
ลืมไปติดข้างหลังด้วยเราต้องขยับมาที่อื่น
แม่ติดหน่อยก็ไม่ได้
ครอบครัวหมู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอยัง
ยังไม่ได้เอากล้องเราเลย
เมื่อก่อนมันยังไม่อ้วนแบบนี้เลยอ่ะเมียใหม่อ่ะ
ใครก็ถ่ายได้ใหม่มันเลี้ยงดีฝ้ายเมื่อกี้ฝ้ายมาอยู่ด้วยป่ะ
เปล่าจ้า
ไม่แอบโน่โน่โน่กับฝ้ายมาโน่กับฝ้ายมาถ่ายกันมา
นี่ไงออกมา
มา
ให้เขาถ่ายกล้องเราก็ถ่าย
ตามมา
ไอ้ฝ้ายมา
มาลูกหลานมามา
ไปเข้าไป
ไอ้ฝ้ายไอ้ฝ้ายมา
ไปเข้าไปดิ เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายเข้าไปดิ เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งมาให้
มันจะน้อยใจว่า
นี่ไงเดี๋ยวถ่ายพี่เขาก่อน
อุ้ยโทษโทษ
มีลูกกำพร้าเหรอ
ฝ้ายไหมไม่มา
มันไม่มีญาติ
ก็ให้เขาถ่ายก่อนไง
เอากล้องเขาถ่าย
นี่แล้วเดี๋ยวเพิ่งไปอัดขยายสิ่งข้างฝา
ทำลูกใหญ่ขนาดนั้น
ภาพยืนอ่ะเราภาพนะ
ดีเจ๊
มาใครอีก
ใครอีกใครอีก
ไอ้อ๋อ
เฮ้ยแมมเข้าไปแมมเข้าไปยัง
เข้าแล้ว
เม้งมาสองมายืนเนี่ย
ยืนก็มากเลยครับ
มาพี่เม้งมาพี่รักเอาครอบครัวพี่เม้งหน่อย
ไหน ถ่ายตอนนอนนะ
นี่ก็ดีดูหน้าตัวเองกันได้
เม้งขยับเข้ามาหน่อย
มันนี้ลุงมันนี้
โอเคค่ะหนึ่งสอง
ด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ยังหายให้เขาหน่อยได้ไหม
ก็เดี๋ยวขอท้ายมีเดี๋ยวส่งให้
มีโอกาสได้เจอกัน
เตี๋ยนั้นของเตี๋ยเหรอ
มาแตนมา
ก็บอกพี่น้องมาร่วมกันนั่งตั้งหลายนั่นน่ะเยอะ
น้องกลับแล้วนะ
เจ๊กลับเลยเหรอก
ลับแล้วเหรอ เดี๋ยวไปทำรถยางเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขนมเปี๊ยะไปกิน
แล้วได้เลย
เจอน้ำเลยอ่ะ ไปดิไปเรียกตะเขาเรียก
เป็นต้นโพใจให้ลูกหลานได้
ไอ้ไม่โดนนะ
เฮ้ย
คนเรามันไม่ได้นอน
แม่หัวเดียวขับกล้องเลยอ่ะ
ตรงมาก
ไอ้ไอ้แตนแตนแม่แม่ไปส่งกินแม่ไป
ติดต่อ
อะไรอ่ะ
ลุงพงษ์
น้อง
มาถ่ายดิ มานี่ไปทิ้งถ่ายให้หน่อยน้องๆเขาจะถ่ายด้วย ค่ะ แม่มา
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะกลับแล้วจ้ะ
ไม่แบบนี้เหรอ
ไม่รู้เลยว่าจะมา
ก็ยังดี
มีเจ้าของแล้วดิ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วยังไม่เปลี่ยนกันเลยโหตายแล้ว
อันนี้
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลย
หนูว่ามาเหรอ
เออเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
แหมมึงเล่นกูเป็นตุ๊กตาเลย
เปลี่ยนไม่ทันไง
อะไรยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาแม่มันยังไม่ได้ถ่าย
อาตมกลับแล้วเหรอ เอาอะไรกลับไว
น้องออฟเขาไม่มีใครอยู่บ้าน
แม่มาข้างนี้
เอามาขังไว้ยัง
มืดจังวะ
เอาให้ดูของของเอากล้องนี่ก็ได้แล้วส่งเม
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่ามาเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่ามาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนแอคมาเหมือนกันเลย แอคเปลี่ยนเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ต้องปล่อยแม่ ทิ้งเยอะอ่ะ บอกว่าให้ลูกค้ายังไงนะ
ก็เปลี่ยนไปเลยไม่กดครับ ครับสวัสดี